ปรัชญานะคะเกี่ยวกับการศึกษานะคะ ปรัชญาการศึกษาพิพัฒนาการนิยมนี้นะคะหรือว่า Progressivism ปรัชญานี้นะก็คือเป็นการ ต่อต้านความคิดดั้งเดิมของการศึกษานั่นก็คือปรัชญานี้ก็คือ จะต่อต้านก็คือเกี่ยวกับเรื่องของที่ว่าเน้นผู้เรียนในเรื่องของเนื้อหามากเกินไปทำให้ผู้เรียนนะคะไม่มีความคิดสร้างสรรค์ ว่าไม่มีความคิดสร้างสรรค์
คือปิดกั้นจินตนาการใช่ไหมอืม
ใช่ใช่แล้วค่ะนี่คุณเข้าใจถูกเลยค่ะถูกเลย้ค่ะก็คือจะพูดง่ายๆก็คือ
โอ
ถ้าจะให้เกิดประสิทธิภาพอย่างดีก็คือจะต้องเน้นประสบการณ์นิยมค่ะก็คือฝึกให้ผู้เรียน
ประสบการณ์นิยม
เน้นประสบการณ์มากกว่าจะเรียนรู้ในเนื้อหานะคะก็คือ
คือปฏิบัติอ่ะคือให้ทำให้ลองทำใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะถูกทางเลยค่ะประมาณ
ปรัชญาการศึกษาเนี่ยครับที่เรากำลังกล่าวถึงเนี่ยเขามีพัฒนาการหรือก็มีรากฐานมาจากความคิดด้านไหนจากปรัชญาไหนหรือเปล่าครับหรือเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย
เกิดขึ้นมาตั้งแต่คริสตศักราช 1870 ขึ้นโดยฟรานซิส W. ปาร์เกอร์
จุดหมายของการศึกษาแบบนี้ของปรัชญาเนี่ยครับเป็นยังไงอ่ะ
ก็คือพูดง่ายๆนะคะปรัชญานี้ก็คือจะตายตัวก็คือจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาตามการเปลี่ยนแปลงของการกระแสโลกจะเน้นให้ผู้เรียนนะคะแก้ปัญหา ที่เกิดขึ้นในสังคมและก็สามารถทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดปรัชญานี้ก็คือครูจะมีบทบาทในการสร้างความเจริญงอกงามให้กับผู้เรียนก็คือ ไม่สอนเฉพาะเนื้อหาแต่จะต้องเน้นประสบการณ์อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้